วันนี้มาชวนเทสีน้องหมีในธีม Barbie กันค่ะ เริ่มแรกรองพื้นด้านหลังของน้องหมี และด้านหน้าให้ทั่วนะคะ จากนั้นเราเริ่มเทสีจากจุดที่นูนที่สุดของน้องหมี ครั้งนี้ก็จะเทตรงหัวของน้องให้เหมือนกับผมบลอนด์โดยใช้สีทอง เทเสื้อด้วยสีชมพูสดตัดสีชมพูอ่อน เป็นลายที่ไล่เฉดจากเข้มไปอ่อน ตามด้วยเทสีแขน ขา มือและเท้า ปิดท้ายด้วยหูของน้องหมี เมื่อน้องแห้งแล้วก็ตกแต่งด้วยกลิตเตอร์ที่แว่นตาค่ะ ลองไปดูอีกรูปแบบกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาเทสีน้องหมีในสไตล์ของตัวเองได้นะคะ สนใจ inbox เข้ามาเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ